มาฟังนิทานเรื่องหนึ่งกันครับ เป็นเรื่องราวบทใหม่ของชีวิตที่เต็มไปด้วยข้อคิดดีๆเลยล่ะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคุณเหมียวเป็นแมวเปอร์เซียที่ใครๆก็ต้องรู้จัก แต่พอถึงวันเกษียณ วันคืนของเขากลับว่างเปล่า เหมือนโลกลืมเขาไปแล้ว แล้วชีวิตที่เหลือจะเป็นยังไงต่อไปล่ะ หรือว่ามันจะจบแค่นี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง การได้เจอกับใครบางคนในสวนสาธารณะ ก็เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล อาจารย์ชิชิสอนบทเรียนแรกเลยครับว่า ต้องปล่อยวางตัวตนเก่าๆ เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ที่รออยู่ บทเรียนต่อมาคือการหาเป้าหมายใหม่ ที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่าอยู่เสมอ อาจารย์ชิชิเลยชี้ให้เห็นว่าแค่การแบ่งปันเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็สร้างความสุขที่ยิ่งใหญ่ได้แล้ว แต่เป้าหมายที่ดีก็ต้องมีแผนนะ อาจารย์ชิชิเลยแชร์เคล็ดลับสร้างสมดุลให้แต่ละวัน ทั้งสองเลยสร้างกิจวัตรสี่อย่างขึ้นมา ขยับร่างกาย สร้างสรรค์งาน เชื่อมใจกับผู้คน และทำจิตใจให้สงบ อาจารย์ชิชิย้ำเสมอเลยว่า ร่างกายที่แข็งแรงก็คือบ้านของใจที่มีความสุขนั่นเอง พวกเขาเลยทำ checklist ง่ายๆขึ้นมา เพื่อดูแลกายและใจให้พร้อมสำหรับทุกๆวัน ในที่สุดคุณเหมียวก็เข้าใจแล้วว่า วัยเกษียณไม่ใช่ตอนจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ต่างหาก พอมีเพื่อนใหม่มาช่วย โลกของคุณเหมียวก็กลับมามีสีสันสดใสขึ้นมาอีกครั้ง แต่อาจารย์ชิชิยังมีบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ รออยู่ อาจารย์ชิชิสอนให้คอยสังเกตสัญญาณเตือน ว่าเมื่อไหร่ที่เพื่อนต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ เพราะการขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญคือความกล้าหาญนะ ไม่ใช่ความอ่อนแอเลย และแล้วคุณเหมียวกับอาจารย์ชิชิก็ใช้ชีวิตวัยเก่าของพวกเขาอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ถ้าเรื่องนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ไปให้คนที่เรารักกันนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยล่ะ